เรามองเป็น dividend play ที่ค่อนข้าง มีความแน่นอนสูงมาก เพราะว่าเราเชื่อว่าเขายังสามารถ generate profit หรือว่าสร้างกำไรได้ในระดับที่ค่อนข้างสูง ได้อยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยณขณะนี้เรามองอยู่ประมาณสัก 4-5% ที่จะมีการเติบโตต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูว่าความเซ็กซี่ของหุ้นในกลุ่มนี้ต่างกันกับช่วงต้นปีที่แล้วที่เราบอกว่ามันจะโต 20 กว่า
อืม
แต่สุดท้ายมันน่าจะจบที่ 30 นะครับ แต่ว่าก็ยังค่อนข้างมั่นใจว่าหลาย ๆ บริษัทยังทำ new high ได้อยู่ และยังจะสามารถสร้างกำไรในระดับที่สูงมากกว่าปีที่แล้วได้เล็กน้อย
ครับ
แล้วก็ด้วยระดับตรงนี้เองเนี่ยการจ่ายเงินปันผลระดับเฉลี่ยประมาณสัก 6% ของกลุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะยังเป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะตัวใหญ่ ๆ ที่ เดี๋ยวเราคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์เขานี่จะเห็นได้ภาพชัดเลยว่าเขาทำอะไรเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเติบโตต่อเนื่องไปได้
ครับ
แล้วน่าจะมีความยั่งยืนได้ในระยะกลางถึงยาวด้วยครับคุณยุทธนาครับ
ครับ